สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนล่าสุดเกมที่ 17 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แล้วบายาโดลิดเปิดบ้านแพ้กับราโยบายกาโนไป 0-1 คิโรนาเฉือนเอาชนะเซบีย่า 2-1 โอซาซูน่าเอาชนะมายอร์กาไป 1-0 ส่วนโซเซียดาดก็เปิดบ้านเอาชนะบิลบาวไป 3-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยโซเซียดาดอยู่อันดับที่ 3 มี 35 คะแนน โอซาซูน่าอยู่ที่ 7 มี 27 บิลบาวกับลาโยอยู่ที่ 8 แล้วก็ 9 มี 26 คะแนนเท่ากัน มายอร์กาอยู่ที่ 10 มี 22 คิโรนาอยู่อันดับที่ 11 มี 21 บายาโดลิดอยู่อันดับที่ 16 มี 17 คะแนน แล้วก็เซบีย่าอยู่อันดับที่ 17 มี 15 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 13 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับคือวันอาทิตย์นี้มีอีก 2 คู่เกตาเฟ่เปิดบ้านเจอเอสปันยอลแล้วก็อัลเมเรียพบกับแอตมาดริดส่วนคืนวันจันทร์ฮะก็จะปิดท้ายด้วยกาดิสพบกับเอลเช่